เมื่อเข้าวันอาทิตย์ที่วันที่ 29 กันยายน 2024 พระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเป็นประธานในพิธีบูชาขอบพระคุณในกรุงบรัสเซลส์ เมืองหลวงของเบลเยียม ณ สนามกีฬากษัตริย์โบดวง King Baudouin Stadium ซึ่งเป็นภารกิจสาธารณะครั้งสุดท้ายของการเดินทางอภิบาลต่างประเทศ ระยะเวลา 4 วันของพระองค์ที่ลักเซมเบิร์ก และเบลเยียม ระหว่างพิธีบูชาขอบพระคุณพระสันตะปาปา ฟรังซิส ทรงแต่งตั้งบุญราศีอันนาแห่งพระเยซูเจ้า Anne of Jesus Sister ชาวสเปน ในศตวรรษที่ 17 ผู้นำการปฏิรูปคณะคาเมไลท์ของนักบุญเทเรซาแห่งอาวิลาในเบลเยียม และในส่วนอื่นๆของยุโรป พระสันตะปาปาฟรังซิสทรงยกย่องบุญราศีอันนาแห่งพระเยซูเจ้า ที่เป็นพยานถึงความเชื่อของคริสตชน ผ่านทางความยากจน การอธิษฐานภาวนา และความรักความเมตตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยเรื่องสะดุดอันเจ็บปวด ให้เราต้อนรับด้วยใจกตัญญู ต่อแบบอย่างที่เธอได้มอบไว้ให้กับเราในเรื่อง รูปแบบแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของผู้หญิง อ่อนโยน แต่เข้มแข็ง และยังมีแบบอย่างของความศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย ตลอดประวัติศาสตร์ของพระศาสนจักรที่เบลเยียม รวมถึงนักบุญดาเมียน เดอวูสเตอร์ เอส ดาเมียน เดอเวอุตเตอร์ นักบุญกายแห่งอันเดอร์เลช เอส กายออฟอันเดอร์เลช และนักบุญกูดูล่า เอส กูดูล่า ในพระวรสารประจำวันได้พูดถึงการกระทำโดยอิสระของพระจิตเจ้า เมื่อพระเยซูเจ้าทรงตำหนิบรรดาอัครสาวก ที่ห้ามไม่ให้ชายคนหนึ่งขับไล่ปีศาจออกในพระนามของพระองค์ เพียงเพราะชายคนนั้นไม่ใช่ศิษย์ของพระเยซูเจ้า โดยอาศัยศีลล้างบาปคริสตชน ทุกคนมีพันธกิจในพระศาสนจักร ซึ่งเป็นของประทานที่อยู่เหนือข้อจำกัดและบาปของเรา ชุมชนของคริสตคน ไม่ใช่กลุ่มคนที่ได้รับสิทธิพิเศษ เพียงไม่กี่คน แต่เป็นครอบครัวของผู้ที่ได้รับความรอด เราถูกส่งมาในโลกนี้ เพื่อประกาศพระวรสารไม่ใช่ เพราะความดีงามของเราเอง แต่อาศัยพระหรรษทานของพระเจ้า พระสันตะปาปา ฟรังซิสทรงชี้ให้เห็นถึงชะตากรรมของผู้ลี้ภัย และผู้อพยพที่ไม่มีเอกสาร ซึ่งฝันถึงอนาคตที่ดีกว่า แต่มักจะลงเอยด้วยการตกเป็นเหยื่อของการแสวงหาผลประโยชน์ เสียงร้องแห่งความทุกข์ของพวกเขาไม่สามารถลบออกไปได้ และต้องได้รับการต้อนรับเหมือนเสียงแห่งคำทำนาย สิ่งเหล่านี้เป็นเสียงที่มีชีวิตของพระจิตเจ้า เพราะมันเตือนเราว่าเราทุกคนเป็นคนบาปที่น่าสงสาร ที่ได้รับเรียกให้กลับใจเราต้องไม่สำลักเสียงแห่งคำพยากรณ์นี้ หรือเงียบไว้ด้วยความเฉยเมยของเรา ขอให้ความรักและพระวรสารแห่งความเมตตา เป็นแนวทางในการเลือกของเรา ดังข้อความในพระวรสารที่ว่า ถอยไปข้างหลังในตาที่มองเห็นคนขัดสน และเบือนหน้าไปทางอื่น ถอยไปข้างหลังมือที่กำหมัดของคุณเพื่อซ่อนสมบัติของคุณ และซ่อนมันไว้ ถอยไปข้างหลังเท้าที่วิ่งไปอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ เพื่อเข้าใกล้ผู้ทุกข์ทรมาน แต่เพื่อหลีกเลี่ยงพวกเขาและอยู่ห่างๆไว้